สวัสดีค่ะ มัมมี่ตีสวัสดีจากญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราจะมาต้มหัวไชเท้ากันค่ะ นี่ก็คือหัวไชเท้านะคะ ใหญ่มากเลย ราคาอยู่ที่ 127 เยนนะคะ ก็ประมาณ 30 บาท เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้หมูสไลด์นะคะ ขาย 100 กรัม 158 เยน อันนี้ 2 ขีด 340 เยนค่ะ มีเวลาบอกให้เรียบร้อย จะเป็นหมูในประเทศนะคะ ครับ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  อันนี้จะเป็นข้าวแบบญี่ปุ่นนะคะ หุงข้าวแบบญี่ปุ่นเรียกว่าทาคิโคมิค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาหุงแบบนี้กันนะคะ เมนูต้มจืดหัวไชเท้าหมูสไลด์เสร็จแล้วค่ะ สูตรคุณแม่นะคะ ง่ายๆค่ะ ทำได้ที่บ้านเมนูโปรดเด็กๆก็ชอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ